สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานกันไปแล้ว ก็จะมาบอก
อาจารย์ท็อปนะ
อะไร
พูดดีๆได้
นะ อ้าว นะมาครับกดแชร์
เป็นประธานกันไปแล้วอะไรล่ะ
<laughs> ก็เป็นประธานประจำไหม รายการกันเมื่อก่อนนี้ยังแจกใบเกียรติบัตรให้กับผู้คนที่มางาน
ค่ะเพคะเพคะเพคะ เพคะ เป็นประธานกันไปแล้ว ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เรื่องแบบนี้ อาจารย์ท็อปชอบพูดไม่เหมือนใคร
<laughs> ติดมาสมัยนักเรียนนั่นแหละ
อ๋อคำนี้พูดมานานแล้วเหรอ
เออ เป็นสมัยเป็นนักเรียนแต่เป็นเก้ไงไก่ทอดกี่สมัยก็ยังเหมือนเดิม
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ผ่านไปนานขนาดไหนก็ยังเหมือนเดิมเป็นเก้
มันไปตั้งมาได้ไงเนี่ยไอ้เป็นเก้เนี่ย
ไม่รู้
ใครเขาเขียนติดป้ายไว้เหรอ
มัน ไม่พูดเล่นกันไง
อ๋อ
ไก่เป็นเก้หอยทอดเชลนะอะไรเงี้ยไปยืนกันอยู่ นะอาซี3 บาทยืนมองกันนะอาซี3 บาท สมัยก่อนโน้นเนี่ยนะเด็ก
อืม
ๆกดแชร์ออกไปเซ่
จำได้ว่าขายเขาขายเนี่ยน้ำอัดลมแก้วเล็กๆอ่ะ
อืม
แล้วมีเครื่องเขาเรียกปั๊มแก๊สเข้าไปด้วยนะ
อืม
ที่แบบเป็นถังใหญ่ๆอ่ะเอาไว้ข้างหลังอ่ะ
อืม
แก้วละ2 บาท โหตอนนั้น คนต่อคิวกันซื้อ โคล่านั่นแหละ แก้วละ2 บาทโคตรแพงเลยอ่า คิดว่านะ
กดแชร์ออกไปเซ่ แล้ว
แล้วตอนนั้นก็รู้จักมันฝรั่งมันมัน
อืม
เดี๋ยวเขาเรียกกันว่ามันมัน จำได้ไหม
นะ จำได้
มันฝรั่งมันมันอะ ตอนนั้น พักเที่ยงแล้วก็แบบว่า โรงอาหารนี่แน่นมากเลย แต่ร้านขนมในโล่งเลยก็เลยไปซื้อขนมกิน ซื้อมันมันมากิน เพราะว่าต่อคิวเขาเราตัวเล็กเราไป แย่งเขาซื้อไม่ทัน โดนเบียดโดนอะไรโอ้ย
มันมีร้านอาหารอยู่ข้างโรงเรียน ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ข้างโรงเรียน
โอ้ยไม่ค่อยมีมาขายงั้นหรอกโรงเรียนเอกชนเนี่ย
เข็นมาเลย
ถ้าโรงเรียนวัดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาขายได้แต่นี่มันเอกชนมันแบบมัน คนมันไอ้นี่ แต่จำได้ตอนนั้นมีแพนเค้กขายด้วยแพนเค้ก หน้าโรงเรียนเองค่ะเขาเรียกอะไรเดินออกไปข้างนอกหน่อยอะแต่เขาขายตอนเช้าอะขายตอน เย็น เพราะเราจะออกมาตอนกลางวันไม่ได้ไงใช่
กดแชร์ออกไปฮะ
ใช่ป่ะ โรงเรียนออกตอนกลางวันได้ปะไม่ได้
ได้ ได้เดินออกไป
โอ้ยดีว่ะ
อยากไป
นี่ข้างกลางวันนะไม่ให้ออกเลย
อยากไปไหนก็ไป แต่ต้องกลับมาเรียน
ดีจังเลยอ่ะ นี่ให้อยู่แต่ในโรงเรียนตลอดเลยอ่ะจะซื้ออะไรก็ซื้อที่โรงเรียน อยากจะซื้อนอกโรงเรียนก็ต้องตอนก่อนเข้าโรงเรียนกับตอนหลังเลิกเรียน
โรงเรียนไม่มีรั้วไง
โอ้
โรงเรียนวัดไม่มีรั้ว
แล้วมารู้ว่าทีหลังว่าตอนโอ้ออกจากโรงเรียนนั้นไปแล้วโรงเรียนมีสระว่ายน้ำด้วยโอ้ โอ้แล้วนี่แชร์อะไรเนี่ยมันไม่เป็นอันแชร์เลยนะ มั่วใหญ่เลย
เมื่อก่อนตอนไปเรียนพละนี่ต้องเดินขึ้นไปชั้น5เลยของอาคาร โหชั้นบนสุดเลย
เรียนพละเรียน ที่สนามเลย
วอลเลย์บอล
ตอนนั้นวิ่งวิ่งเรียนวิ่ง
นะ
ตอนปหนึ่งจำได้ โอ้ก็ว่าโอ้วิ่งเร็วแล้วนะเพื่อนโอ้วิ่งเร็วกว่าอีก วิ่งแข่งกัน
พรสวรรค์ พรสวรรค์สร้างมาไม่เหมือนกัน
อืม แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่โอ้ได้สัมผัสกับการปวดขา เฮ้ย วิ่งเร็วก็ปวดขา แล้วตอนเด็กๆเราก็ไม่เคยปวดขานะ พอโรงเรียนมาสอนให้วิ่งแล้วเราปวดขา เราก็ไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นคืออะไรทำไมมันทรมาน อ้าวแล้วนี่ใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ยแล้วมัวแต่ภาพเลย ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
กดไลค์กดแชร์นะคะ
มาเร็ว
แกเห็น รูปสมัยเด็กแค่นั้นนะโอ้โห ความทรงจำผุดเพียบเลย
นะ
สมัยเราเด็กๆก็มีความทรงจำ โอ้ ได้รางวัลวาดภาพระบายสียอดเยี่ยมด้วย
อืม
ได้รางวัลของโรงเรียน และได้รางวัลระหว่างโรงเรียนด้วย
อืม
ครูเขาส่งไปไงส่งไปแข่งโรงเรียนอื่น แล้วได้รางวัลมา
เข้ามากันได้นะขอรับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะทำไมไม่พูดล่ะ
แชร์ออกไปแซ่
เอาใหม่ เอาใหม่กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม ปวดฉี่แล้วนะ
ไปเดี๋ยวไป
ไม่ได้ต้องทำงานให้เสร็จก่อน ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซี3 วัน3 วันนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมแล้วเวลา3 วันค่ะ
อืม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
8 นาทีแล้ว
นะ นะก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะส่วนมากอ่ะคนที่ต้องการดูดวงอ่ะแล้วเปลี่ยนชื่ออ่ะจะต้องมาดูในควิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขเพราะต้องมาดูว่าดวงในดวงอ่ะตัวไหนเป็นกาลกินีนะคือเน้นตรงนี้บางคนเนี่ยมาถามเราเนี่ยเอาชื่อเอาอะไรมาเนี่ยแล้วปรากฏว่า
ต้องดูตามเขาเรียกวิเคราะห์ชื่อนามสกุล
มัน ดูในไพ่ไม่ได้นะ ไอเชิงเรื่องชื่อใช่ไหม
ได้
ไม่มัน
สมัยเรียนมาไอสมัยเรียนกับอาจารย์เขาก็ยังบอกเลยว่าถามเรื่องชื่อได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาใช้ไพ่เปิด
อืม
ว่าไพ่เนี้ย จะให้ตอบมาว่าชื่อนี้ดีหรือไม่ดีแต่ว่าดูแบบไพ่นะก็คือเปิดไพ่ได้เลยแต่เพียงแต่ว่าอะไรรู้ป่ะมันจะวิเคราะห์ตามหลักวิชาการที่เป็นศาสตร์ชื่อโดยตรงไม่ได้
ใช่แต่ ใช่ นะเพราะฉะนั้นนะอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าวิเคราะห์
เปลี่ยนชื่อใช่ไหม
อืมใช่
อยากจะเปลี่ยนชื่ออยากจะรู้ว่าตอนเนี้ยชื่อเราเนี่ยมีตัวกาลกินีอะไรที่ไหนอะไรยังไงไหม นะคะแล้วก็
อืม
สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าชื่อเนี่ยมีบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีกาลีเนี่ยมีหรือเปล่า
อืม
ถ้าชื่อคำนำหน้าของชื่อเนี่ยอย่างสอเสือใช่ไหมสิริกรอย่างเงี้ยอาจารย์โอ้อย่างเงี้ย สอเสือเนี่ยเป็นเดชเพราะฉะนั้นเนี่ยสอเสือนำแสดงว่าเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมีความสามารถมีเรื่องของความ มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ว่าไป
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างอาจารย์ท็อปโอ้ไม่เคยวิเคราะห์ชื่ออาจารย์ท็อปเลย
นะ
วอแหวนกวนเสา ก็ต้องดูตาม ตำรานะ มันจะมีแบบเป็นแผ่นแล้วก็ ซีล็อกเอาไว้แล้วก็ เคลือบเอาไว้นะอันเนี้ยอาจารย์โอจะต้องดูเอกสารอันนั้น ว่า ใคร นะคะที่เกิดอาจารย์โอเกิดวันเสาร์เอ้ยอาจารย์โอเกิดพฤหัสอย่างเงี้ย สอเสือก็เป็นเดช แต่สระทุกชนิดแล้วก็ออ่างเนี่ยเป็นสี
ใช่
จะเป็นสระ และ แล้วก็ ออ่าง แล้วก็สระทุกสระเลยเนี่ย เป็นสีนำนะคะ
อืม
นำหน้าชื่อก็จะดี อย่างอาจารย์โอเนี่ยเมื่อก่อนชื่ออัชรา ก็ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มันโหล ก็เลยไปเปลี่ยน ปรากฏว่ามาใช้ชื่อสิริกร ทีนี้ก็สิริกรเพียบเลย ก็มาโหลอีกนะ ไม่รู้อะไรนักหนา
อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะเพราะเวลาหมดเดี๋ยวผมก็จะไปกันแล้วเพราะว่า
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะมาครับ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้นะครับนะ
Facebook อาจารย์ท็อปและเมตตาเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ค่ะ
ตามนี้ครับนะ
ใครสนใจนะคะดูดวงส่วนตัวทางแชทมามีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับไปแล้วครับนะ
ต่อที่ ยิปซีโอสิริกรนะคะ